สมการเบื้องต้นนะ เบื้องต้นก่อน สมการคืออะไร โอเค สมการก็คือ ประโยคสัญลักษณ์ ที่มีเครื่องหมายเท่ากับ แค่นั้นแหละ ดังนั้นอะไรก็ตามที่มันมีเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยเป็นสมการหมดอย่างเช่นประโยคสัญลักษณ์ของโจทย์ปัญหาประถม อย่างเช่น สิบห้า บวกเจ็ด เท่ากับอะไรเอ่ยอันนี้แบบประถมหนึ่งประถมสองถูกไหม นะหรือจะเป็นเลขละคนก็ได้ หนึ่งเศษสองส่วนห้าลบ สามเศษหนึ่งส่วนสี่คูณเศษแปดส่วนเก้า เท่ากับอะไรเอ่ย ถ้ามีแค่เนี้ยก็ไม่ใช่สมการละแต่พอมันมีเครื่องหมายเท่ากับปั๊บ เป็นสมการทันทีเลย อ้าวหรือลบเจ็ดบวกสอง เท่ากับห้าสมมติอย่างเงี้ย มีเครื่องหมายเท่ากับไหม มีเครื่องหมายเท่ากับก็เรียกสมการแหละ ก็คืออะไรก็ตามที่มันมีเครื่องหมายเท่ากับนะก็เรียกสมการแหละ เรามาทำความรู้จักเบื้องต้นกับสมการก่อน สมการคือประโยคสัญลักษณ์ที่มีเครื่องหมายเท่ากับ อันที่หนึ่งกับอันที่สองนี่ก็คือแบบธรรมดาเลยมีเครื่องหมายเท่ากับแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมก็คือประโยคสัญลักษณ์ที่เราเคยเจอกันมานานนมละ ไอ้บรรทัดที่สามเนี่ยลบเจ็ดบวกสองเท่ากับห้าเนี่ยครู ครูเขียนผิดไหมครูไม่ได้เขียนผิดครูจงใจให้มันเป็นแบบนี้ ถึงมันจะผิดหรือมันจะถูกแต่มันมีเท่ากับมันก็คือสมการ ถึงมันจะผิดก็เถอะมีเครื่องหมายเท่ากับเป็นสมการทันทีเลย ฉะนั้นสมการก็คือประโยคสัญลักษณ์ที่มีเครื่องหมายเท่ากับ มันก็จะมีอีกคำพูดหนึ่ง สมการที่ สมการที่เป็นจริง แยกเป็นสองคำนะ สมการ กับคำว่าเป็นจริง คือพอพูดถึงสมการสมการจะต้องมีเครื่องหมายเท่ากับ คำว่าเป็นจริงก็คือว่า เครื่องหมายเท่ากับเนี่ย ความหมายมันคืออะไรความหมายคือค่าของข้างหน้ากับค่าข้างหลังต้องเท่ากัน เป็นจริงก็คือสองฝั่ง ต้อง เท่ากัน เอาอย่างเช่นเมื่อกี้ ลบเจ็ดบวกสองเท่ากับห้า เป็นสมการนี่มีเท่ากับก็เลยเป็นสมการแต่มันไม่จริง อันนี้เขาเรียกว่าสมการที่เป็นเท็จ เพราะว่า สองฝั่งคิดค่ามาแล้ว มันไม่เท่ากัน ข้างหน้าได้ลบห้าข้างหลังได้ห้ามันเท่ากันไหมล่ะก็ไม่เท่าไงมันก็เลยเป็นสมการที่เป็นเท็จ ถ้าเป็นอย่างนี้ เอาอะไรดีเอาสองลบสามคูณห้ากับ ลบสิบลบสาม เราแยกเป็นสองคำนะ สมการที่เป็นจริง เป็นสมการหรือเปล่าเป็นสมการ แล้วเป็นจริงไหมก็ต้องดูว่า ข้างหน้าคิดเราได้เลขอะไรเราต้องคิดคูณก่อนถูกไหม เราต้องคิดคูณก่อนก็จะกลายเป็นสิบห้านี่ก็เป็นสองลบสิบห้า สองลบสิบห้าจะได้ลบสิบสาม แล้วข้างหลังอ่ะลบสิบลบสามอ่ะครูเขียนแบบละเอียดนะ ลบสิบบวกลบสามก็เป็นลบสิบสามอ๋อโอเค อันนี้เป็นสมการที่เป็นจริง สมการที่เป็นจริงเงื่อนไขที่หนึ่ง ต้องมี เครื่องหมายเท่ากับ สองก็คือ ทั้งสองฝั่ง ต้อง มีค่า เท่ากับ อ่ะแล้วก็มี สมการ ที่ มี ตัว ไม่ทราบค่า ก็เหมือนเดิมอ่ะก็จะแยกเป็นสองส่วนสองส่วนก็คือสมการกับอีกอันหนึ่งคือมีตัวไม่ทราบค่า คำว่าตัวไม่ทราบค่าก็คือเราไม่รู้ว่ามันเป็นเลขอะไร ไอ้ตรงเนี้ยถ้าเรียนไปสักพักหนึ่งอ่ะเขาก็จะเรียก สั้นๆว่า ตัวแปร ตัวแปรอาจจะเป็นตัวภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้แล้วแต่นะ จะเป็นก ขคหรือ A B C หรือ X Y Z ก็ได้ ก็มีตัวไม่ทราบค่าอยู่ในประโยคสัญลักษณ์นั้น นี่ก็จะเป็นเมื่อกี้เป็นลบเจ็ดบวกสองเท่ากับห้า เป็นสมการแต่ไม่จริงก็เรียกสมการที่เป็นเท็จ แต่ถ้าครูเปลี่ยนไอ้ตัวลบเจ็ดเนี่ยเป็นครูใช้ตัวแปรที่เราเจออยู่บ่อยๆนะเป็น x อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยคือสมการที่มีตัวไม่ทราบค่าก็คือมีกขไก่ขไข่ขควาย A B C หรือ X Y Z หรือจะเป็นไอ้กรอบสี่เหลี่ยมก็ได้ ก็จะเรียกว่า มีเท่ากับนี่ก็เป็นสมการ ที่มีตัวไม่ทราบค่า แล้วก็มันจะมีคำพูดอีกอันหนึ่ง เขาจะเรียกว่า คำตอบของ สมการ คำตอบของสมการก็คือ เลข ที่ แทนตัวแปร แล้ว สมการ มันเป็นจริง คำตอบของสมการก็คือ ค่าของตัวแปร ที่แทนค่านั้นแล้วสมการเป็นจริง ถ้าสมมุติเราแทน x แทน x ด้วยสอง สองบวกสองเป็นสี่บอกว่า สมการ มันเท็จ แสดงว่า สองไม่ใช่คำตอบของสมการแต่ถ้าแทน x ด้วยสามเมื่อแทน x ด้วยสามเอาสามไปใส่ปุ๊บสามบวกสองเป็นห้า ทำให้สมการเป็นจริงแสดงว่าคำตอบของสมการก็คือ x เท่ากับสาม โอเคมันจะมีคำพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวตอนเรียนที่โรงเรียนมันก็จะจะเริ่มต้นด้วยประมาณพวกนี้ นะ โอ เค แบบนี้ สมการคือประโยคสัญลักษณ์ที่มีเครื่องหมายเท่ากับ สมการที่เป็นจริงเป็นสมการก็ต้องมีเครื่องหมายเท่ากับแล้วเป็นจริงคือทั้งสองฝั่งต้องมีค่าเท่ากันแสดงว่าจะเป็นสมการที่เป็นจริงได้มันต้องเป็นตัวเลขทั้งสองฝั่งถึงจะรู้จริงหรือไม่จริงถูกไหม อ่า สมการที่มีตัวไม่ทราบค่าก็คือมีพวกตัวแปรภาษาไทยภาษาอังกฤษสัญลักษณ์อะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวหนังสือนะ อาจจะเป็น สัญลักษณ์อะไรก็ได้ อย่างเงี้ยเป็นสัญลักษณ์ของสัญลักษณ์สัญลักษณ์ของไพ่ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือตัวไม่ทราบค่า จะถามว่าหาได้ไหมหาได้หาได้ไม่มีปัญหาแล้วเราจะมาเรียนเรื่องการหาค่าตัวแปรตรงนี้แหละ นะ โอเคถ้าอย่างนั้นเรามาลองดูก่อนนะครั้งแรกเพื่อเป็นไอเดียเราครูเรียกฮาร์ดดิสก์มา